มักอยู่บ่นี่
โอ้ยนี่ของมาขอบคุณค่ะ
เอ อ
โอ้ย
ทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
ทุเรียนไทย
ว้า
ลองดูชิมมึงดู
มาเอาเอาก้นก้นท้ายรถด้วยวะนี่
อืม เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินแล้วมึงเลยอ่าชิมมึงดูทุเรียนไทยนี่พี่น้องเลย
นี่ มาพี่
อื ม วับ โอ้
ให้ได้ไปคืนแล้วเนาะ มันแบบมันหวานนุ่มๆเนาะ
อื ม แม่งเนาะ
หมูยอมากเลยคุณหมูยอ
กรอบนอกนุ่มใน
หอยในบ้านบ่
หนึ่งหนังสือรถสองมา ประกันภัยสามมาพาสปอร์ตรถ สี่มากะหนังสือผ่านแดนหรือพาพาสปอร์ตคนก็ได้เว่าแบบเข้าใจง่ายๆพี่น้องเลย ก็คือพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคน เล่มรถ แล้วก็ ประกันภัยเออ โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยต่อคลิปที่สามบัดนี้เนาะก็สบายดีและสวัสดี พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาฮอด
เราพักอยู่ในรถ
บ้านฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมีน้ำ อืม แล้วพักอยู่สวนนู่น
อ่า
อยู่สวนบ่ได้มาอีกมันนี่ค่ะ
อึบ อืม
นี่ฉันมาเนี่ยอืม
ใช่ดิพี่น้องเอ้ย ลูกสาวรอรัดอ่ะแต๊ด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  เออ จ๊ะเอ๋ อ่าสบายดีลูกล่ะ สบายดีดูทุจ้าดู ทุจ้าเออ ใช้ไปตู้เด้ ใช้ไปตู้เด้ อ๋อพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วบัดนี้ไปลงลงลงบัดนี้ อืม
กินน้ำอยู่
<laughs> เอ้ยสบายดี
โอ้ยสบายดี
อืม
สบายดีมั้ยล่ะทุกเจ้า
บ่มีของฝากครับ อื
ไปลอกอะไรกับบ่งาม
แล้วกันบะ
ม
ไปลอกอะไรกับบ่งาม
บ่มีของฝากครับ
มีของฝากเลย
นี
เออทางเด้อ
่ ค้างได้
มันทุเรียนโดนแน่อีกอ่ะ
บ่รู้ ฮะ
เออมีอย่าง
ได้ของฝาก
อ่า
ที่นี่อยู่พังไทยว่ะนี่
ซีรีส์ไทย
เออเด้อเด้อมาเลยมา
อืม
ได้ของฝากเห็ดไข่มาตำ
เลย
มีแต่เห็ดไข่ ฮัลโหล อื
โอ้
ในลูกหลานไหม
มมีโต๊ะ
ตู้ชักจุบมา
ในลูกหลานไหม
อื
นี่นะนี่นะนี่นะมึงมึงมึงไปนะนี่นะ
ม
เว้ยถามตู้เจ็บบ่
นี่เครื่องเลือดกันเนอะ
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ มาไหมมาไหมมักไหมตัวนี้ มาแม่บุมีแต่หมูย่อนี่แหละ
มายามอ้วน
นี่เด้อเด้อเด้อเด้
เฮ้ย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 มานี่
อนี่หลายอย่างอยู่ได้
เออเอามีคนหมอบ่
โอ้ยนี่
หมอกับแม่นบ่
แม่นกระซ้ำ
อิหยังก็นี่
เตา
เป็นยังประจักประจักบ่
อืมอืมของแซ่บได้นี่
โรตีนี่ เอฟ ซี ซื้อให้นี่
บ่
ด่านรู้บ่
ไปชิมมึงตัวนี้
หนาคือแดงถ้าลูกหนาคือแดง
อันนี้ ซื้อเองอันนี้
ตื่นหากระตื่น
อ้วยอ้วยเถอะอ้วยเถอะนะ
อ้าวปลาหมึกแห้งโอ้หลายอย่างอยู่ได้
เอออันนี้แหละของมักเนาะ
แล้วก็ อันนี้มักอยู่บ่นี่
โอ้ยนี่ของมักขอบคุณค่ะ
เอ อ
ว้าย
ทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
ทุเรียนไทย
ว้า
ลองดูชิมมึงดู
มาเอาเอาก้นก้นไทยรถด้วยวะนี่
อืม เอาเลยเอาเลยเลยกินแล้วมึงเลย มาคิริ
อ้วนมาเด้
อันน่ะทุเรียนไทย
มานี่มานี่
โดยสบายดีเด้อเนาะ แซ่บอยู่บ่ทุเรียนไทยนี่ลองดูไปเลยข้างนั้นกัน
โอ้ปลาหมึก
โดยอาชิมลองเบิ่งชิมลองเบิ่ง
เป็นไงอ่ะ
เอาปาชิมดูทุเรียนไทยนี่พี่น้องเลย
นี่ มาพี่
อื ม วับ โอ้
บิวให้ประตูนี่แล้ว นี่ประตูตัวนี้
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บคือคำน้อยแท้กินคำใหญ่นึกว่า
เห็นบ่ได้
อ๋อ
จันจักรุด
เออ
บ่แม่นมัน มันกินมันกำลังเจ็บ
อืมคือแซ่บแท้นี่
คือแซ่บบ่ มาพี่มาพี่
มื้อหน้าไปอีกเด้อ
สบายดีเงิน เอ
หนาไปอีกเด้อว่ะ
อทุเรียนไทย
บ่มบ่มอยู่
ลองดูลองดู
มาไหม เอาเงินจัด
ผู้น่ารักครับ
อืม
หลายอย่างอยู่แท้เนาะ
อืมหมูยอ
เฮ็ดเอาโงกบ่
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกลาวอันนี้
หืมไอ้แม่กินตัวนี้บัดนี้มา
อื
ทุเรียน
มชิมมึงดูชิมมึงดู อ่ามะลิ นะ
ไปเลย
อืม
ถ้าปุ่นมีตู้นั่งกินได้บ่
กินบ่เมียในบ้านกินได้บ่
ได้ป่ะได้แล้ว
โอ้ยเรากินกระชอกด้วย
ได้ได้อยู่ดอก
กระเพาะวะ
ฮะกินแล้วเอา
ใส่กล้องบ่นี่
ใส่กล่องแล้ว
ถ่ายกล้องแล้วสบายดีนะแม่
เอ อสบายดี
เออ
คือคนเนาะสิมากินทุเรียน
อ
กินให้เบิ่งดิกินให้ป้าลุงเบิ่งด้วยฮะ
ื ม
ใส่สิ อืมแซ่บเลยเหรอ
แซ่บ
ยายยาย
นะนี่ก็ยังให้กิน
เอาให้
เย็บเย็บ
เออ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
ต่อต่อเลยตัวนี้บ่
อืม
อันนี้คือหยังตัวนี้ อันนี้เหรอ
โดยลูกโดยลูกละยัง
นี่มาจ้างเหรอ
ประจางประจางประจางนี่ประจาง
มาจ้าง มาจ้าง
ว่าบ่เป็น อืม
มาจ้าง
โดย
นี่แหละแซ่บเลยนี่นะเคยเห็นตามงานบุญงานหยัง
แซ่บกินลองเบิ้งแซ่บกันเลย เอาทิ่มมันยังลูกนะ
ไปยำตกบ่
โอ้ยเอาไม้ไปไปเอาไม้ไปลูก
ตกมันตก
อ่าโอ้
เอาบ่ขนมเอ้ยดิเอาบ่
เอาวันแม่นี่อ้ำก่อนอ้ำก่อน
อื ม
อ้ำ
ยังหอย
อันนี้หอยเมียพ่อบ้าน
หอยเมียบ้าน
ชื่อมา หอยเมียพ่อบ้านพ่อบ้านหอยเมียพ่อบ้านชื่อมาผากผัวเรา พี่น้องเลย
หอยเมียหัว มึงล็อกบ่รถนะ
ฮะ
ไม่ได้หรอก
เห็นยัง
กูจะเอาเครื่องนั่นมาใช่
เอาเปิดเอาแล้วแหละ
ไม่ล็อกไม่ล็อก กูบอกออก
ฮะ
ในบ้านเพิ่น
บ่
อ๋อเอาจากเมื่อความเล่า
เออเอาเปิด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 
คุยเมื่อไรเหรอ
บ่เมื่อก็เมื่อชงได้อยู่คำสิเมื่อ
เมื่อปั๊มผัวก็ว่าแล้ว
อืมแซ่บบ่ อื
แกเสือกัน
ม
แกเสือกินก่อน
จอนเสือใช่เลยบ่
ว่ามันมัน
นี่โรตีนี่ เอาไปให้ช่างกินเนี่ย
สร้างเอ้ยสร้างเอ้ยลงมาเพื่อจ้า
ช่างให้จะ เออ
ถ้ายาไกลๆพุ่น
ปั่นให้ช่างไปให้ช่างให้ผู้กิน เอาไปพอดีไม่เหือมีเฮงเห็ดนั่นผู้ใช้หลังคาผู้ เอาออกอันหนึ่งก็ได้ นี่ก็กล้วย
อืมแซ่บๆอ่ะ
กล้วยกล้วยลาว
ไปแล้วบ่
แต่ไปทอดอยู่ไทยเราอะ มาแต่ปักเชพุ่นแล้วก็วนไปมุกดาหารแล้วก็มาพี่อีกพี่น้องเลย อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กดเด็กแบบ
อืม
เมียง เบิ่งน้ำแข็งไปตู้ อ๋อคนชักนะ
อันนี้ขายเครื่องในเรื่อยนะ ไปขายของนะ
ไปถ่ายรถไปแล้ว
ฮะ
ไปถ่ายรถไปแล้วถึงทะเลเมืองเถอะ
ไปไว้เราได้สิไปได้รถบริยูได้
มึงจะไปซะ
รถบริยูได้รถนั่นน่ะ
ผูกปลาตีผูกรถที่เมื่อไร
ไปห้อยไปพุ่นก็ได้
ลงไว้หรอ
อืมเอาลงเอาลงเอาลง ทุเรียนไทยพี่น้องนี่เนาะ
จะบ่ลองบ่
เบิ่ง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 ดูหาบ่เตียงชิมเบิ่งดู
นะ
พี่น้องนี่ แล้วว่ารับประกันบ่แช่มาคืนได้แล้ววะป้าโต้ข่อยว่า เพิ่นสิข้ามโค้งไปคืน
มีแต่สาวในนะไปคืนแล้วเนาะ มันแบบหวานๆนุ่มๆเนาะ
อื ม เรื่องหมูยอ
หมูยอดมากเลยคุณหมูยอ
กรอบนอกนุ่มใน
หอยในบ้านบ่
อืมนะ
นี่บ่แม่นบ่หอย ไม่
อืมเรื่องเรื่อง
ปลา
คุณ
เออเห็นแล้วปลาแดง
นี่นี่ปลาทูแล้วพี่
เออปลาทู
อืมปลาทูก็ฮักเพิ่นเอา
บ่เอา
เฮ้ยเห็นเฮียเหรอ
ของเจ้าของเพิ่นบ่เอาเด้
อืม
เอาหมูติเซโลติ
แบ่งให้เราในกล้วยกระทุงนึง
อุ้ยอะไรจัง
ไปครับ
อืม นี่
ขายเนาะ
เครื่องใส่ของซอย
เออเงาก็ได้
แซ่บดี
อื
มีหยัง
ม เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ ชื่อซอยยายเพิ่นอยู่เห็ดเพาะมุกดาหาร
มึงดูฮะ
เอาไปตะเล่าพี่เอาไปขายมุกดาหาร
อืม
เพาะไทย
เพาะไทย เอา เอาพูดละพูดละทง
โอ้เครื่องใส่ลงมา โอ้
ขึ้นไปเอาไป
บอกมาจากไทยบ่
เออขึ้นมาขึ้นแล้ว
หม้อไทย
เด้อขึ้นก็เด้อ
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
คือหมอไทย ข้ามไปพวก
เอารถไปเลย
เออขวพูดแล้ว
อ้าว
ผ้านี่ก็แม่นบ่
อันนี้อันนี้อันชื่อเล่านี่ชื่อเล่านี่
ผ้าบ่ผ้าของไทยป่ะเนี่ย
อืมเบาลง
จักไผของไทย อันนี้แม่นบ่เนี่ยลงได้บ่นี่
มันบ่ ลงไปเลยสิอ่ะ
ทางพ่อนี่ก็มาจากไทยบ่ เห็นผ้าแล้วอยากได้ไอ้เนาะ ตัวดัง
อืม
มุกทหาร
ยอมุกดาหาร จัดแล้วหาตรง
ลงมา ของป้ามึงเตียงเตาป้ามึง
ยังเตาแก้วเตาเล็กบ่
เตาเล็ก เตาไทย
อืม
มา
นี่ก็เครื่องเพิ่นผ่านมาจากไทย
เออมันเท่านั้นแหละเอาไม่น่าตัวเอง
ของไทยเบิด ชึ่งเลยของไฟชึ่งอ่ะ อืม
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
เขารุ่นให้ร้อยสามสิบ
อืม สายต่อ
ไปมาแล้วบอก
หมดแล้ว
ครับครับอืมเอาไปไป ไปไปคุณ
ไป
ที่ชมกิน
อ่ะคือไม่หมากแดงๆน้ำอันนี้
รถแรงๆไอ้ที่พลาด มัน
อันนี้อันนี้ไว้ชาวบ้าน เรามาปลูกเรามาปลูก
อืม ร้อยลูกร้อย
เอออะไรสองเบี้ยแล้ว
ฮะ
บ้ง
ไปอืม
ได้ไฟขนาดได้ไทยก่อน
กินบ้องก็ได้บ่ลูก
เพชรไข่ไปตู้เอาลงมาแล้วกิน
ป้าให้มึงกินนี่อ่อน
ปลาโธ่แซ่บป่ะ อืม
ไปนะใช้ฉัน
ตักกันกัน
ไปยินก็เศร้า
ตักกันกัน
หลายพวก นี่นะหลายพวก
หลายโพดติดอ่ะ
เอาเอาซ้ำมันยังมี มาจาง
ได้แต่ได้คำบ่อยาก
อืม
โอ้อยากกันยันมาไม่ลืม
โอ้ย แซ่บบ่ลูก
ยังใช้เฮ็ดพ่อบ่เนี่ย
ขอบขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ไม่เห็นพอ
มามือลูกมามือมามือขอบใจ
จังแล้ว
โอ้ย
ขอบใจหลายๆเด้
เตียงไหม
ชื่อคุณจังบ่
อ
หืมเฮ็ดเพาะเฮาซื้อ
อืม
ปันกันเลยให้เรากินได้
แซ่บหลาย
เพลงบ่เพลงเนาะ
อืม
กระชากกันนาครับค่ากอกุยาวนาเนี่ยมึงเนี่ยของเฮาได้นะ
อืม
ไปใครเอาซ้ำ
อืม
เป็นบ่อยากแน่
อยากอยู่เอาไปรถถ้าปิ้งตามปิ้งกินมาแช่นะ
อืม อืม
อ่า
อืม
เอ้ยเฮ็ดจังหลายเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ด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 
เฮ็ดมีกี่ดินบ่ได้บ้าง
อืม พี่น้องเอ้ย
เอาไปช่วยกัน
อ่ะพี่น้องเอ้ยฮอด เป็นที่เรียบร้อยมานี่โอ้พากันกินของผักของต้อนนึกกระทึก
การแม่ของเตียงมาอยู่ในหันนะ
แซ่บ
อืมพี่น้องเอ้ย
มึงเดี๋ยวลองตาม
มื้อหน้าไปอีกเด้อ
อืม
น่ะ อ่ะ
เฮาอยู่
บ่ไหวไปไหนได้เนาะ ไปยามใดก็เบิดเงินหลายเติบแล้วเฮ้ย
เยอะ
อืม
กินไหมกินต้มไหม
น้องบิว
แม่น ซื้อใหม่
แซ่บบ่ลูก
ซื้อใหม่แล้วก็ได้เอาให้นี่
นี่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 เด็กหลานนี่
แซ่บบ่ อืม
สบายดีเด้
สบายดี
อันนี้มันจะเป็น
อ
อืม
ชื่อชื่อตลาดเนี่ย
แต่บิวเราไปซื้อมาแต่ไทยอยู่ได้มันแพง
มันหู้
บ่ได้คือบ่ได้คือตัวของไอ้ดิ
เออ อืม
ของแม่
ไปพี่น้องในบ้านนี่
หาที่บอก
ฮอดจอดถึงเรียบร้อยเนาะ อ่า เดี๋ยว ทั้งไปทั้งกลับพี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวบ่เตียงก็ อ่า สิบอกพี่บอกน้องเนาะ ในการเดินทางไปครั้งนี้ ไปพี่น้องเอ้ยว่า มันยากมันง่ายส่ำใดต้องใช้ เอกสารอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาต่อกัน เรื่องการเดินทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่เตียงสิเอาเอกสารให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยก็มีหลายเติบอยู่ <coughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังดอกเนาะที่หลักๆว่าพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่าเว้าให้เข้าใจง่ายๆเนาะแบบว่า มันเผื่อมันบ่ยืดบ่ยาวนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลักๆเลยเฮานี่ก็มี สมุดปึ้มเหลือง เนาะ หรือภาษาไทยก็เอิ้นเล่มเล่มรถ เนาะก็คือหนัง อันภาษาลาวนี่เอิ้นหนังสือรถพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละมันสิมีอ่าปึ้มสีเหลืองแต่ว่าของของอยู่ไทยน่ะสิเป็นสี สีเขียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสมุดเล่มเขียวอยู่ฝั่งไทย แต่ก็ต้องเสีย อ่าเทคนิค เนาะอ่าเสียค่าทาง พี่น้องเอ้ย คือสมมุติว่าปีนี้ปีสองพันยี่สิบสามเราก็ต้อง เอาไว้วงกลม เพิ่นเอิ้นแต่บ่แม่นวงกลมเด้อมันสี่เหลี่ยมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็ทะเบียนรถ นี่เด้ทะเบียนยานพาหนะ พี่น้องเอ้ยของบ่เตียงเองชื่อบ่เตียงเองเนาะพี่น้องเนาะ กับหัวกับหางบ่เตียงเปิดกล้องหน้าพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าให้พี่น้องเข้าใจคร่าวๆนำกันเนาะหนึ่งเลยก็คือบัตร แข็งแล้วก็ปึ้มเหลือง หรือว่าภาษาไทยก็เอิ้นเล่ม เล่มรถพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสมุดเล่ม อ่ารถนั่นแหละ ต้องซื้อสดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าว่าบ่ อ่าในกรณีที่นี่คือฝั่งลาวฝั่งไทยก็คือกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิชี้แจงให้พี่ให้น้อง ได้เข้าใจนำกันเลยเว้ยพี่น้องเอ้ยสิสิสิบ่แตกต่างกันปานใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยสิคร่าวๆประมาณนี้ อ่าก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนอ่าที่ที่ออกมาบอกเกี่ยวกับเรื่องเอกสารรถข้ามฟากข้ามฝั่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่เตียงก็ฮู้มาคร่าวๆแน่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้คือประสบการณ์ด้วยตนเองไปเองหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็อยากมาเล่าให้พี่ให้น้องฟัง มันยากหรือมันง่ายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง เนาะเล่มรถพี่น้องเอ้ยหรือว่าปึ้มนั่นแหละต้องซื้อรถสด หรือว่าถ้ายังผ่อนอยู่ก็ต้องมีใบอนุญาตจากไฟแนนซ์จั่งไปได้เพิ่นเอาเล่มมาให้นี่จั่งไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็สองพี่น้องเอ้ย อ่ารถต้อง อ่าซื้อ บ้านเฮานี่มันสิมีสองแบบ รถใหญ่พ่วงนี่ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยใหญ่พ่วงก็คือ เว้าว่าตรงๆเลยนี่แหละก็คือรถลักข้ามฟากมาแต่อ่าฝั่ง อ่าไทยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออันน่ะ ข้ามฟากมาแล้วก็มาย้ายพวงมาลัยปกติมันสิอยู่พวงมาลัยที่อยู่ข้างขวา ย้ายมาใส่ฝั่งซ้ายแล้วก็เอามาขึ้นทะเบียนเสียภาษี ก็ถูกต้องตามกฎหมายคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปบ่ได้ตัวนั้น ไปได้แต่กลับมาบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยไปเพิ่นก็ยึดเอา อ่าแต่ต้องซื้อเอาในศูนย์ อ่าเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อเอาใช้เดิมเดิมๆนะ อ่า เท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ยจึงไปได้ สองมาเราก็ต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตบัดนี้ พาสปอร์ตรถ บ่เตียงเฮ็ดอยู่บ้านเรานี่ก็ อ่า เท่าไรบุพี่น้องเอ้ยบ่เตียงให้เพิ่นเสียรวมกันเนาะ อ่าเสียรวมกันนี่ประมาณพันกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเสียรวมกันทั้งทั้งประกันภัยประกันภัยนี่นะหกร้อย แล้วก็ อ่า พาสปอร์ตรถรู้สึกว่าสองแสนห้าบ่พี่น้องเนี่ยอาตีใช้ห้าร้อยบาทนี่แหละ บ่เตียงเฮ็ดไว้ตั้งแต่เดือนก่อนพี่น้องได้เดือนกว่าแล้วยังบ่ได้ไปเนาะ อ่าบ่เตียงอ่าจ้างเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ไปเล่นเองดอกบ่เตียงบ่มีเวลาให้คนรู้จักเฮ็ดน่ะนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดให้เนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งปึ้มเหลือง หรือว่าเล่มรถนั่นแหละสองพาสปอร์ตรถ เนาะพี่น้องเนาะพาสปอร์ตรถ แล้วก็ สาม ประกันภัย พี่น้องเอ้ยอ่าประกันภัย ของ อ่าไปซื้อเอาอยู่อยู่ตาม อ่า ถ้าเอาสิพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดบ่ฮู้ก็ไปถามอยู่ด่านก็ได้เพิ่นแนะนำ ตมตำรวจอยู่ด่านนั่นแหละเพิ่นแนะนำเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เตียงสิแนะนำไปก็ อ่าย้านมันบ่ตรงบ่เตียงก็ให้เพิ่นเฮ็ดมาให้คือกัน พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบอกอยู่ว่าเฮ็ดอยู่ไสอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเทื่อฝั่งไทยฝั่งลาวมันก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เอาเป็นว่าขับรถไปเข้าด่านแล้วไปถาม ซื้อประกันภัยอยู่ไสเพิ่นบอกหรอกพี่น้องตำรวจอยู่ลานนั่นแหละเพิ่นแนะนำทุกอย่างเนาะบ่เตียงก็ถามเอาพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ก็ได้ อ่าบ่แต่ว่าบ่เตียงใช้ตัวนี้หนังสือผ่านแดนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปชั่วคราวหั้นนะไปเช้าเย็นกลับหรือมื้อสองมื้อไปอยู่ในเขตมุกดาหารนี่ ใช้ตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็บ่เตียงเฮ็ดมาห้าร้อยบาทใช้งานได้หนึ่งปี เบิดแล้วก็ถิ้มก็ต่อใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าบ่คือพาสปอร์ต ถ้าผู้ใดอยากไปหลายมื้อ หรือว่าสี่มื้อห้ามื้อหกมื้อหรือว่าอยากไปทั่วประเทศไทย ต้องใช้พาสปอร์ต สิอยู่ได้เป็นเดือนนะพี่น้องเนาะ อ่าแต่อันนี้มันสิอยู่ได้บ่เกินสามมื้อ แต่อยู่ในขอบเขตมุกดาหารเท่านั้นออกไปนอกบ่ได้พี่น้องเนาะ อ่า หลักๆมีสามอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย สามอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสามอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามี อ่าเอกสารรถนั่นแหละเว้าง่ายก็ได้เล่มรถนั่นแหละหรือว่าหนังสือรถลาวเฮาเนาะเว้ากัน พี่น้องเอ้ยสองมาก็คือประกันภัยประกันภัยนี่ของไทยเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกี่ยวกันเนาะ ประกันภัยของลาวนี่บ่เตียงก็มีคือกันพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้เอาออกมาอยู่ในรถพุ่นแหละเนาะ ประกันภัยอยู่ลาว เอ่อบ่เกี่ยวกันพี่น้องเอ้ยต้องใช้ของไทยเท่านั้น แล้วก็สองมาเราต้องมี อ่า หนึ่งหนังสือรถสองมา ประกันภัยสามมาพาสปอร์ตรถ สี่มาก็หนังสือผ่านแดนหรือพาพาสปอร์ตคนก็ได้เว้าแบบเข้าใจง่ายๆพี่น้องเอ้ย ก็คือพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคน เล่มรถ แล้วก็ ประกันภัยเออพี่น้องเอ้ยห้า ข้อที่ห้า มีห้าอย่างที่หลักๆเนาะ ก็คือใบขับขี่ พี่น้องเอ้ยใบขับขี่ เนาะอ่าใบขับขี่นี่เป็นของลาวก็ได้พี่น้องเอ้ยขี่ไปได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปกตินี่แต่ก่อนนี่สิเป็นใบขับขี่สากลพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เฮ็ดไว้อยู่ เนาะ อ่า เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ใช่แหละพี่น้องเอ้ยลืม ลืมอยู่เรือนเนาะ มีแต่อันนี้อ่า ตัวนี้บ่เตียงก็ประกันภัยของลาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใช้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า หาบ่เห็นจ้อยเนาะอยู่ไสเด้พี่น้องเอ้ย หาบ่เห็น ลืมอยู่เรือนตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่เตียงบ่ได้เอามานำ เพราะว่าบ่ได้ใช้มันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาไปแต่เฉพาะแต่ตัวใช้พี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าสาม สี่อย่างนี่ก็ไปได้แล้วพี่น้องเอ้ยสี่ห้าอย่าง เนาะ อ่า อ่าเว้าแบบลาวเราหนังสือรถ หนังสือคน พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็พาสปอร์ตรถ หรือว่าพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคนหั้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ประกันภัยแล้วก็ใบขับขี่ลาว นี่แหละเนาะกับหัวกับหางพี่น้องเอ้ย ใบขับขี่ลาวสามอย่างนี้พี่น้องเอ้ย นี่ไปได้เนาะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างทั้งเบิดพี่น้องเอ้ย อ่าของรถนี่ของเกี่ยวกับรถนี่สิมีสามอย่าง ก็คืออันน่ะประกันภัยรถ แล้วก็หนังหนังสือรถหรือว่าเล่มรถอันนั้นพาสปอร์ตรถ ไปได้ นะพี่น้องเนาะ คนก็ต้องมีพาสปอร์ต อันนี้บ่แม่นพาสปอร์ตเป็นเป็นหนังสือเดินทางแบบชั่วคราวนะพี่น้องเอ้ยไปได้แต่ภาค อ่าแถวมุกดาหารพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเกินแถวมุกดาหารนี่แม่นไปบ่ได้ เนาะ บ่คืออันน่ะ เป็นพาสปอร์ตไปได้ทั่วประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็มีประมาณนี้แหละห้าอย่างหนึ่งใบขับขี่สองประกันภัย สาม เล่มรถหรือว่าหนังสือรถ สี่พาสปอร์ตรถ ห้าพาสปอร์ตคนอ่าถือว่าคิดว่าเป็นพาสปอร์ตตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเว้าแบบเข้าใจง่ายๆห้าอย่างซะ พี่น้องเอ้ยไปได้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เรื่องไปพี่น้องเอ้ยไปก็บ่ได้ยุ่งยากปานใดมันสิมีตู้ตู้ให้เพิ่นตู้ให้สแตมป์เราก็ไปยื่นเอกสารให้เพิ่นเพิ่นก็ สแตมป์ เพิ่นก็สิเฮ็ดเองเพิ่นดอกมีแต่ เพิ่นยื่นมาให้เราเซ็นชื่อเราก็เซ็นชื่อ อ่าพี่น้องเอ้ยถ้าเรามีพาสปอร์ตไปเพิ่นก็สิถามว่าไปจักมื้อจักมื้อหั้นนะพี่น้องเราก็ตอบเพิ่น อ่าเนาะว่าไปจักมื้อแล้วกลับมามื้อใดซี้นะเราก็บอกเพิ่น เนาะก็แค่นั้นแหละ ในค่าใช้จ่ายก็ตัวที่สแตมป์อยู่ในด่านน่ะบ่เตียงคิดว่าทั้งไปทั้งกลับนี่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยฮอดบ่บุ ประมาณนี้ซะเนาะ อ่าถ้าไปคนเดียวเนี่ยอาจจะบ่ฮอดเพราะว่า บ่เตียงไปสามคนเด้พี่น้องเอ้ยอาจจะอยู่ในราวๆร้อยกว่าบาทนี่หรือสองร้อยนี่แหละ ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยเฮ็ด เฮ็ดมีแต่เสียตัวนี้แหละประกันภัยเนี่ยพี่น้องเอ้ยหกร้อยแล้วก็ ผู้ใดสิเฮ็ดพาสปอร์ตรถก็ประมาณห้าร้อยบาทตีใช้พันกว่าบาทนะไปได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พาสปอร์ต คนนี่ก็แล้วแต่เนาะ ว่าทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดกันเท่าใดพาสปอร์ตคนพี่น้องเอ้ยแต่อยู่ฝั่งลาวนี่ก็ ก็แพงเติบอยู่เนาะ อ่าหลายพันบาทอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ การเดินทางในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยัง อ่ายุ่งยากคือที่เราคิดบ่เตียงก็ยาก เนาะ อ่าบ่เตียงตะกี้ก็คิดยากได้พี่น้องเอ้ยว่าโอ้ยเอาไปจงสิยากจงสิหยังไปแล้วก็บ่ได้ยากปานใดพี่น้องเอ้ย ขับรถขับเรือก็บ่เตียงก็เพราะว่าเคยขับมอเตอร์ไซค์อยู่รังสิตเนาะ หลายฟ้าหลายปีอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยชินอยู่พอได้เนาะแต่ว่าบางทีมันก็อยากหลงๆในเวลาเลี้ยวได้หยังพี่น้องเอ้ยก็พอได้อยู่เราก็ค่อยไประมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่อันน่ะ อ่าภูมิพามบ่จวดจ๊าดปานใดนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถมันก็หลายแน่เนาะก็ถือว่าภาพรวมก็โอเคก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดี เพิ่นเห็นบ่เตียงไปเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยซื้อน้ำซื้อหยังซื้อแนวคบแนวกินให้กินเนาะขนาดว่าบ่เตียงบ่ได้เตือนเพิ่นล่วงหน้าพี่น้องเอ้ย ว่าสิไป อ่าจักโมงว่าสิไปมื้อใดบ่ได้บ่ได้บอกเลยเพิ่นเห็นด้วยความบังเอิญเนาะก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่ไปครั้งนี้ก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวพี่น้องเอ้ยก็ ไปแบบฟ้าวๆด่วนๆแน่บ่เตียงก็ฟ้าวไปฟ้าวมางานก็หลายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะพาแม่ไปฮอดมื้อเพิ่นนัดแหละพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยพาไปกวดก็ถือว่าดีหลายอย่างอยู่มื้อนี้ก็ อ่าผลข้อสรุปออกมาก็คือแม่บ่เตียงนี่ก็ขยับขึ้นอยู่อ่าการทำงานของไตเพิ่นได้ขึ้นบ่หลาย พี่น้องเอ้ยถึงสิขึ้นเปอร์เซ็นต์หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้มันขึ้นนี่ก็ ดีใจนะพี่น้องเอ้ยคือน้ำยามันลดลงลดลงเนี่ยอันตรายเนาะพี่น้องเนาะค่าทำงานของไตนะมันลดลงลดลงไตบ่ทำงานก็อันตรายนี่ก็แต่ก่อนเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ บัดนี้ก็ขยับขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นจากเปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ดีใจบ่เตียงก็ได้พี่น้องเอ้ย อ้าวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาบ่เตียงโดยตลอดมาเนาะให้กำลังใจบ่เตียงโดยตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ไปบ่เตียงก็ขอตัวไปพักไปผ่อนก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมืด ตอนนี้ก็เวลา อ่าห้าโมงแล้วพี่น้องนี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยไปกันเด้อพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าโอกาสหน้าพาใหม่ถ้ามีโอกาสบ่เตียงก็สิข้ามไปอีกข้ามไปรอบนี้อาจจะบ่แม่นข้ามไปเวียกไปงานอาจจะข้ามไปลิ้นไปเที่ยวอาจจะไปพักไปผ่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางจังหวัดใดอยากให้ไปหาไปลิ้นก็คอมเมนต์มาอยู่ใต้คลิปนี้บ่เตียงสิพิจารณาเบิ่งว่าพอไปได้บ่ไปบ่ได้ก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายเบิดจุกุทุกคนพี่น้อง